ครับวันนี้มีโอกาสนะครับเดินทางมาที่ ร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟที่ห้วยสีทนรีสอร์ท นำปลาน้ำจืดนะครับ ปลาน้ำจืด ปลาบึกนะครับเมื่อกี้นี้ มาให้ลูกสาวคนโตนะครับ ที่อยู่บ้านที่อยู่ร้านรีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทตรงนี้ก็เป็นรีสอร์ทของ น้องแซนนี่แหละครับให้เขาให้ฝรั่งคือให้เพื่อน ที่เขามีแฟนเป็นคนญี่ปุ่น นะครับเมื่อก่อนก็เป็นร้านกาแฟแตงยูนะครับทีนี้เปลี่ยนชื่อเป็นวิวา เนี่ยอะไรเนี่ยร้านกาแฟนะครับ เป็นของชาวญี่ปุ่นนะครับเขาได้แฟนคนญี่ปุ่นเขาก็เลยมาทำอาหารญี่ปุ่น ที่มีที่เมืองไทยเรา นะครับใครแวะเวียนมาทางห้วยสีทนรีสอร์ทหรือแซนสุตี้รีสอร์ทนี่นะครับ ก็มาแวะชิมอาหารญี่ปุ่นนะครับอาหารญี่ปุ่นรสแซ่บ อร่อย นะครับในเมืองกาฬสินธุ์นะครับ มีอาหาร ตามสั่งมากมายหลายชนิด มีเยอะแยะนะครับ มีหลายอย่างนะครับไม่ใช่เฉพาะกาแฟนะครับ มีอาหารด้วย ใครที่มีโอกาสมาเยือนทางกาฬสินธุ์ก็แวะมาก็แล้วกันนะครับ เนี่ย นะครับ ที่ร้านห้วยสีทนรีสอร์ท นะข้างโรงแรมใหม่ห้วยสีทนรีสอร์ทนะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟของคนนี้เลยครับ แซนดี้ลูกสาวคนโตครับ เนี่ยครับ ฮะ เนี่ยครับ ลูกสาวคนโตของพ่อใหญ่วัดครับพ่อใหญ่วัด
เอาลองพูดอะไรดูสิ
พอดีกิจการ
ฮัลโหล
ครับ เอา
มานั่งชิวๆค่ะ
คุยนิดนึง
กับคุณพ่อค่ะ
ที่ร้าน
ร้านนิวะคาเฟ่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
คุยประชาสัมพันธ์ไปประชาสัมพันธ์ดูสิ
ร้านที่ทำโดยคนญี่ปุ่นเองนะคะ
ร้านตรงนี้ก็เช่าของแซนอยู่
มีอะไร
เช่าของแซนอยู่ค่ะ ว่างๆนะคะ ก็มาได้ค่ะ กาฬสินธุ์หรือพื้นที่ใกล้เคียงนะคะแวะมาที่ร้าน
เพิ่มเติมลูกสาวคน
มัน
ได้ค่ะ
โตครับ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ที่แถวออกจากตัวเมืองประมาณ 5 กิโลค่ะ ห้วยสีทนรีสอร์ทค่ะ
ห้วยสีทนรีสอร์ทนะครับอยู่ตรงนี้นะครับตรงหน้าห้วยสีทนรีสอร์ทเลยนะครับจะมีร้านกาแฟญี่ปุ่น
ทำธุรกิจ บริษัทผู้จัดการฝ่ายขยายงานภูมิภาค
นะครับ นี่นะครับของแซนนี่แหละครับให้เพื่อนเขาทำ
75 นะครับ อีก ทำงานอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นผู้จัดการฝ่ายของบริษัทไทยประกันชีวิตสาขาจังหวัดกาฬสินธุ์
พอดีมาชิมกาแฟรส
แล้วก็บริหารจัดการโรงแรม
ญี่ปุ่นนะครับ ร้านญี่ปุ่นเลยนะครับร้านญี่ปุ่น
ห้วยสีทนรีสอร์ทด้วย
มีเมนูญี่ปุ่นมากมายเลยค่ะ
มีอาหารญี่ปุ่นเยอะแยะเลยนะครับคนต่างชาติ
วันนี้มีโอกาสมานั่ง
ก็มาแวะชิมได้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเอาคลิปนี้ไปแค่นี้แหละครับ
กินกาแฟ ชิล
เชิญนะคะ
ๆนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นำปลามาให้ลูกสาวได้ทานด้วย สดๆ ปลาบึกสดๆ ตัวใหญ่ๆครับ ตัวประมาณ2.5 กิโลถึง 3 โล นำมาปล่อยไว้ที่บ้านทุ่งนะครับ ทีนี้ตัวมันโตแล้วประมาณ2 ปีเศษๆ2 ปีกว่า ได้ปลาประมาณ2-3 กิโลตัวหนึ่งประมาณนี้แหละ ตัวสวยครับ ปลาอร่อยนะครับ ปลาบึก ปลาบึกนี่มันจะอร่อย ใครไม่ได้ทานก็ลองทักทายเข้ามาก็แล้วกันนะครับ เหลืออีกน้อยตัวแล้ว อัดแช่น้ำแข็งมา แช่น้ำแข็งไว้จะอยู่ได้นาน อยู่ได้นานครับ เป็นปลาหนังนะครับ เป็นปลาหนังครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ